สำหรับใครที่กำลังเปลี่ยนตัวเองนะคะกำลังพัฒนาตัวเอง ไม่คิดลบเลิกคิดบวก คิดถึงสิ่งดีๆนู่นนี่นั่น แต่ว่าอีกคู่ชีวิตของเราเขายังไม่ได้เปลี่ยน เขายังไม่ได้อยากพัฒนาตัวเอง แต่เรา รับข้อมูลดีๆมาเราก็แบ่งปันให้เขา และคู่ของเราอ่ะเขาไม่ได้แบบ เต็มใจที่จะรับ แต่เราอ่ะหวังดีอ่ะอยากให้รู้เรื่องนี้แล้วทำในสิ่งที่เรารู้มาสิ เราจะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันเนี่ย เราทำมาแล้วนะคะ คือเรา ได้อะไรไอเดียดีๆ สิ่งดีๆคำพูดดีๆ เราก็จะบอกสามีว่า เธออย่าทำอย่างนั้นสิ อย่าทำแบบนี้นะ มันไม่โอเค แต่เราสัมผัสได้เลยว่า เขา ไม่ได้รู้สึกดีที่เราบอกเขาแบบนั้น ล่าสุด บอกเขาไปเลย เขาโพสต์เฟซ และสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันเป็นในแง่ที่เรา ไม่ได้ชอบ เราบอกว่ามันเป็นแง่ลบไม่โอเค แล้วเขาก็ตอบเขาก็ลบโพสต์ทิ้งเลย เขาลบทิ้ง เราก็สัมผัสได้เลยว่า เอ้ย พลังงานนี้ไม่ดี เราเองก็รู้ตัวนะว่า ขณะที่เราบอกเขาน่ะ เราก็แบบ เฮ้ยเขาไม่โอเคแน่เลยอย่างเงี้ย เราก็รู้ตัวอยู่แล้ว และที่สำคัญการกระทำของเขายิ่งทำให้เรารู้ว่าเขาไม่พอใจ วันนั้นเราส่งข้อความไปบอกเขาเลยว่า คือแว็บแรกคืออารมณ์ลบมากคือไม่พอใจหรอ เดี๋ยวปิดเฟซบล็อกเฟซกันได้เลยนะอะไรเงี้ย แบบนั้นเลยความรู้สึกตอนแรก แต่ว่าเรา หยุดยั้งไม่พิมพ์แบบนั้น โอเค เอาใหม่ เราก็พิมพ์ไปเลยว่า ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเอง ขอโทษด้วยนะที่ทำให้อึดอัด จากนี้ไปจะไม่บอกอีกแล้ว จะไม่พูดอีกแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่พูดก็ไม่ได้รู้สึกดี ไม่ได้รู้สึกมีความสุขที่ได้บอก และพลังงานที่ได้กลับมาก็รู้สึกว่า คุณไม่ได้ต้องการที่จะให้เราบอก และไม่รู้และรู้สึกไม่ดีด้วยที่เราบอกไปแบบนั้น คือจะไม่พูดอีกแล้ว คือที่ผ่านมานี่คือบอกมาตลอดว่าเฮ้ยแบบนั้นโอเค แบบนี้ไม่โอเค แบบนี้อย่าทำแบบนี้ห้ามโพสต์นู่นนี่นั่นเราบอกตลอด แต่ครั้งนี้คือมันสุดแล้วในใจเราคือ พลังสะท้อนกลับมานี่คือไม่โอเคอะ เชื่อไหมคะทุกคน การที่บอกไปตรงๆอะ บอกเขาไปตรงๆว่าเฮ้ยเราจะไม่บอกเธอแล้วนะเรื่องเนี้ย เธอใช้ชีวิตอิสระเลยเพราะเรารู้ว่าการที่เรามีอิสระในความคิดทุกสิ่งอย่างนะมันทำให้เรามีความสุขมาก หลังจากนี้เราจะไม่บอกเธออีกแล้วเราจะปรับที่ใจตัวเองเราบอกอย่างนี้เลยนะว่าเราจะปรับจะแก้ที่ใจเราเองในสิ่งที่เราเห็นเราจะมองให้เป็นด้านดีพลังบวกเองเธอไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วนะ เธอไม่ต้องมาเปลี่ยนเพื่อเราแล้วนะอะไรเงี้ยเราบอกไปแบบนี้เลยเราจะปรับที่ใจเราเองหลังจากนั้น พลังงานเปลี่ยนเลยค่ะเราสัมผัสได้เลยว่าสามี วันถัดมาเขาโพสต์ขอบคุณเขาโพสต์ในสิ่งที่เอ้ยมันดีขึ้นมากเลยแล้วก็ ดีใจแล้วก็มีความสุข กับการได้บอกเขาไปแบบนั้น แล้วเราก็ มาคุยกับเขาเลยว่าเอ้ยเรารู้สึกดีมากเลยนะที่เราได้บอกไปแบบนั้นแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนที่เขาทำด้วยตัวเขาเอง เขาบอกเขาเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่เราบอกเขาว่าอย่าโพสต์แบบนี้โพสต์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันดีมากเลยทุกคนถ้าใครที่กำลังเปลี่ยนตัวเองอยู่นะคะแล้วคู่ของเราเขายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน ให้เราบอกเขาไปตรงๆ แล้วเรามาปรับที่ใจเรา คนรอบข้างเขาจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติเขา จะเห็นความพยายามความตั้งใจของเรา และเขาจะเปลี่ยนตามเรา นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลัง พัฒนาตัวเองอยู่